สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ มาใหม่ครับ 1.9 SDA 2023 ก่อนอื่น สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สตัวนี้เป็น SDA ครับ ปี 2023 เลย ไฟหล่อๆ คล้ายๆ Mu X หน้านี่โฉมปี 2024 มือกล้องเดินมาดูหน้าหน่อยนะครับ หน้าหล่อๆ ปี 2024 นะครับผม โอ้โห นี่แหละตัวใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม มาแม็กซิ่ง แม็กใหม่ยางใหม่ อยากได้เลือกลายในใจมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น TE 37 RP1 C8 RE 30ใบพัดล้อเวลโชกุน GTR RTG พี่น้องเลือกมาโหลด เดี๋ยวเสี่ยยะใส่ไห้นะครับผม มาเบิงภายในครับ เลขไมล์ 25,000 โล ผ้าบังแดดครับ นี่ยังไม่ถอดไม่แกะเลยโคตรสวยเลย ดูเม็ดอาร์ต อูแน่นมาก เม็ดอาร์ตเดิมนะครับผม พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท แต่งแบบ Kevlar ใส่แบบ Kevlar ดูดิ โคตรสวยเลย ดูภายใน หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับผม งดงามนะครับ ใครอยากได้รถปีใหม่ป้ายแดง สภาพป้ายแดง แต่ว่าราคาถูกราคามือสอง มาหาเสี่ยยะ เสี่ยยะใส่ไห่จัดไห่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายเป็น LED มีกันชนท้ายสวยงามเลยนะครับผม ปีใหม่ๆนี่ออปชั่นมาเกือบเต็มหมดแล้วทุกคันนะครับผม ออปชั่นมาเต็มแล้วเกือบทุกคัน มาดูด้านใน นี่ดูฝั่งนี้ น็อตเดิมโรงงาน น็อตฝากระโปรงร่องกงร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมด น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเดิมหมด ตัว SDA นะครับ สวยๆแบบนี้ สภาพป้ายแดงแบบนี้ แต่ราคาถูกถูกราคามือสอง มาดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่อง โอ้โห ใครจะไปอดใจไหว ตัว SDA 2023 หน้า 24 เลยนะครับผมแบบนี้ถูกใจพี่น้อง FC หรือเปล่า สีเทาแรมโบด้วย ดูห้องเครื่องแผ่นเพจเดิม หัวนงหัวน็อตเป็นไง น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะร่องแก้มฝากระโปรงเดิมนะครับผม ชักก้านน้ำมันเครื่องดูควันไหลไหมควันไม่ไหลไอไม่พุ่งนะครับผม ไอแบบนี้เป็นปกติของ Isuzu นะ ขนาด Mu X เสี่ยยะยังมีเลย แต่มันไม่แบบพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม ดูร่องแก้มฝั่งนี้ มามือกล้อง ดูดิ น็อตเดิมหมด เบรก ABS ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผม ห้องเครื่องเดิมโรงงาน ปี 23.24 ราคาขาย 500,000 นิดๆนะครับ 500,000 นิดๆ 500,000 กลางๆ มีส่วนลดจากเสี่ยยะให้อีกนะครับผม มีส่วนลดจากเสี่ยยะให้อีก เอาค่างวดไปแค่ 9,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ได้เลย ออกใหม่ป้ายแดงท่านต้องมีดาวน์นะครับ แต่มาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวจัดให้ฟรีดาวน์แล้วออกรถ0 บาท ส่งถึงหน้าบ้าน FC เสี่ยยะอยากได้คอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดหยังแน่ คอมเมนต์รายงานโตเป็นกำลังใจเสี่ยยะ มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีเอียงสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ